สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพาไปดู
ไก่ชนนะครับ
ไปดูไก่ใช่ไหมไปดูเล้าไก่
ใช่ครับ
จาก น้องอ้นฟาร์มนะ
ใช่ครับ
อ่าเลี้ยง ไว้เยอะเลยนะเดี๋ยวจะพา
มีแต่ตัวผู้ตัวผู้
นะครับ เจ้าของไก่
สิบเจ็ดตัวครับ
ตัวน้อยนะ เจ้าของไก่
อืมถ้ารวมตัวผู้ทั้งหมดก็สิบเจ็ดตัวครับ
สิบเจ็ดตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ทำไมเยอะจังอ่ะ
มาดูครับ
อ่ะเดี๋ยว ไปดูกันครับ
เดี๋ยวผมจะพามาดูแม่ไก่ตัวนี้นะครับ
โอ้โห
ตามมาครับ
มาดูแม่ก่อนใช่ไหม
ตัวแม่ที่มันมีหัวสีขาวๆนะครับ
มาดูเล้าตัวน้อยๆก่อนนะ
นี่ครับ
นะ
ตัวแม่ตัวหัวสีขาวนะครับ
โอ้โหนี่
เจอแล้วครับ
อันนี้พันธุ์สีขาวใช่ไหม
ใช่ครับ หูก็สีขาวๆดำๆครับ
มี สีขาวมา ตัวเดียวนั่นเนี่ย
สีขาวก็แม่ตัวนี้นะครับ
นี่อันนี้กำลังเพาะ ตัวน้อยๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วทางนี้ก็
ไก่ชนครับ
ไก่ชนเหมือนกัน
อันนี้ไก่ชนได้กับพี่โอนครับ
อือ
ใครรู้จักพี่โอนก็คอมเมนต์มานะครับ
อ่า
อันนี้ก็พม่าตอนที่ไข่ไม่รู้เรื่องนะครับ
ตรง อันนี้หมอบแล้วฮะ
เรามันตื่นครับ
ตื่นฮะ
อันนี้ก็พม่าด้วยนะครับ อันนี้ผสมพม่า
ในรัง
ทางนี้ผสมพม่าทุกตัวครับ
อันนี้ผสมกัน
ผสมพม่าที่ไข่ไม่รู้เรื่องครับ มีแต่พม่าเลยครับ
โอ้โหนี่เหลือกี่ตัวสวยมากเลยเนี่ย
พม่ายัง
สามตัวนะ นอกนั้นตายหมดใช่ไหม
ครับ
นอกนั้นตายหมดมีแค่สามตัวบ่
มันมีอีกข้างนอกอีกครับ
อ๋ออยู่ข้างนอก
ครับ
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่ไก่ชนครับ
อันนี้ไก่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตาย
มีที่อ้นที่อ้นจับมันแล้วขามันหัก
อืม
ตายหัก
เสียดาย มาดูอีกครับ
อันนี้ก็ไก่ครับ
มันว่าข้างในมีอีกโอ้โหทำไมน้องอ้นไก่เยอะจังฮะ ทำไมเลี้ยงไก่ได้เยอะจัง
ไม่รู้ครับ มันน่าจะผสมพร้อมกัน นี่ครับนี่ครับมาดูครับ
นี่
นี่ครับตัวผู้ครับ หัวสีขาวด้วยครับ
ไหนครับไปดูดิ
โอเคครับเดี๋ยวผม
อืม โอ้โหดูไก่
นี่ครับเราจะพามาดูตัวผู้บ้างครับ
ไก่สวยๆทั้งนั้น
นี่ครับหัวขาวครับ
นี่ครับ โอ้โหดูฮะ น้องอ้นฟาร์มครับ ปล่อยไก่ให้ออกหากินนะ ปล่อยไก่ออกหากิน อยากเลี้ยงลูกไก่ชนนะ
ตัวนี้ชนชนะครับ
อยากเลี้ยงลูกไก่ชน นะกำลังเพาะเพาะพันธุ์ลูกไก่ชนอยู่
นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับ
อันนี้ตัวผู้ดูยังไงครับ
ดูจากงอนมันครับ
ดูยังไง
นี่ครับงอนตัวผู้จะใหญ่
อ๋อมีวิธีดูอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ครับแล้วขาตัวผู้ก็จะใหญ่
อ๋อ อันนี้ไม่บินนะดู โอ้หนูไปแล้วนะ
นี่ก็ใหญ่
อันนี้ก็ดูยังไงอีก
ดูจากงอนมันแล้วก็ขามันครับ
ดู ดูงอนงอนงอนจะใหญ่อย่างนี้ป่ะ
โอ้มัน มันกับตัวเล็กครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ดูอะไรต่อครับ
พ่อพันธุ์มันครับ
ไหนดูพ่อพันธุ์
อยู่ในนู่นครับ
โอ้โหมีพ่อพันธุ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูเลยครับ
ได้
อันนี้ปล่อยให้กิน อาหารกินหญ้านะออกออก ให้ออก ออกจากเล้ามาออกกำลังกายตอนนี้
นี่ครับนี่ครับ
มาออกกำลังกาย
นี่ครับหัวขาวครับ
อ๋อนี่ ดูครับชนกันนะฮะ
อันนี้หัวขาวแม่มันอยู่โน่นครับ
อ๋อ ไปดู เดี๋ยวไปดูพ่อพันธุ์หน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวครับตามมาครับ
นะครับ โชติพานิชฟาร์มนะ
นี่ตัวผู้ครับ
เลี้ยงไก่ตั้งแต่ตัวน้อยๆหัดเลี้ยง อ๋อนี่พ่อพันธุ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เอามาผสม
สมพม่าครับ
ผสมพม่านะ อืม
หางสวยครับ
สวยมากตัวนี้สวย พ่อพันธุ์ครับ
หางครับ
อันนี้ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
มีชื่อยังจำชื่อยังไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้ครับพ่อบอกครับ
อืมพอบอกจำไม่ได้
แต่ก็เรียกว่าไอ้แดงครับ
ไอ้แดงนะ สวยครับตัวนี้สวย
ครับ
กำลัง กำลังนุ่มเลยนะ ตอนนี้กำลังเพาะอยู่
ใช่ครับ
เพาะพันธุ์พม่านะ
นี่ครับ มาดูนี้ครับ
อันนี้ก็สวยนะตัวนี้ สวยมากเลย ก็เอา สีขาว
ถ้าปล่อยมามันชนกับไอ้ขาวครับ
ขาวดำ ขาวดำฮะมาผสมพันธุ์ต่อนะ ไก่ชนเหมือนกัน
นี่ไก่ชนของแท้ครับ
ของแท้เลยนะ
ใช่ครับ
สวยนะทรงสวยมาก
เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็จับตัวสีขาวเข้ามาครับ
สวยนะหัวเหลืองด้วยนะ หัวเหลือง
ตัวนี้ยังไม่เชื่องครับ
ยังไงต่อครับ
อืม
อันนู้นอีกพันหนึ่งใช่ไหมตัว
ใช่ครับ
พี่น้องกับตัวนี้
ครับ
พี่น้องกับตัวนี้ มันปล่อยให้ อันนี้ก็กำลัง
เดี๋ยวเราไปดูจับตัวไหนขาวครับ
อันนี้กำลัง จะโต อ่ะ
อืม ไอ้เจ้าเบาครับ
ตัวกาวา
ที่ ที่บอกว่าอยากได้
อันนู้นอันนู้นตัวผู้ สีขาวนะ
นะครับเดี๋ยวจับมันครับ มันครับมันกำลังจะชนกันครับ
สีขาว
นี่พันธุ์ไอเยียครับ
อ๋อนี่ได้พันตัวไอเยียทิ่มตายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อได้ลูกมัน
มันชนเหมือนกัน เห็นมันชนด้วย
นะพี่น้อง ไก่เยียนะได้พันมาพอพอดีพ่อพ่อพันตาย
มีอยู่ สามตัว
พ่อพันธุ์ตาย ได้พันมาสามตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สวยเหมือนกันเลยตัวนี้ กำลังคัดพันธุ์อยู่ตอนนี้ น้องอ้นกำลังคัดพันธุ์อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ารุ่นนี้โตก็ ก็ขายใช่ไหมหรือเอาเก็บพันธุ์ไว้ก่อน
เก็บพันไว้ก่อนด้วยครับ
แล้วก็จะขาย
ขายบ้างครับ
จะขายบ้างนะ ถ้ามีคนมาติดต่อก็จะขายใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับดูหัวขาวครับตัวผู้นี่ดูจากงอนมันดูขามันก็ใหญ่ครับ
ครับเนี่ย
นี่มันชนกันครับตัวนี้ชนะบ่อยมาก
โอ้รู้จักดู ไก่ตั้งแต่ ตัวน้อยๆเลยนะ
นี่ครับผสมสีขาวด้วยครับ ขาวนิดๆครับ
นะดูครับ
นี่ก็ตัวขาวน่าจะเป็นตัวผู้ด้วยครับ
อันนี้ก็ขาวล้วนเหมือนกันโอ้โห
โอ้เตะครับ
<laughs> นี่รู้จักหยอกไก่นะ
มันก็จะจับได้ครับถ้าดีดนิ้ว
นะ
นี่ครับดูหางมันครับ
อันนี้ตัวตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
ดูหงอนก่อนครับ
มันตัวเมียเลยนะ
ก็ตัวเมียครับ ดูครับ
นะครับลูกไก่ครับโอ้โหกำลังเกิดอย่างงามเลย
นี่ครับตัวตัวตัว ไก่ชนของแท้ครับมันชนครับ ชนกับ
อ่ะ คลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสายข้อพอด้วยนะครับสวัสดีครับ